ณมุมกำแพงแก้วพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามด้านเหนือ เมื่อการสถาปนาพระอารามใกล้แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อยังทรงพระเยาว์ได้ตามเสด็จสมเด็จพระราชบิดาเข้าไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเหตุการณ์วันนั้นประทับในพระราชหฤทัยไม่ทรงลืมเพราะมีพระราชดำรัสด้วยพระเมตตายิ่งว่า มีพระสิริรูปเป็นอันงาม โปรดให้พาไปทอดพระเนตรรูปเขียนเรื่องรามเกียรติ์ที่พระระเบียง จากนั้นไม่นานสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี เมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้9 พรรษาสมเด็จพระบรมชนกนาถโปรดให้ตั้งการพระราชพิธีลงสงฆ์ตั้งพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทวาวงศ์ ทรงศึกษาวิชาสำหรับขัตติยราชกุมารเช่นอักษรสยามวิชาคชกรรมและการใช้อาวุธทั้งปวง เมื่อมีพระชนมายุ13 พรรษาโปรดให้ตั้งการพระราชพิธีโสกันแล้วจึงทรงบรรพชาเป็นสามเณร ต่อมาในพุทธศักราช 2367 โปรดให้อุปสมบทณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เสด็จจำพรรษาณวัดสมรายได้เพียง15 วัน สมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่3แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เจ้าฟ้าพระมงกุฎจึงพอพระราชหฤทัยครองผ้ากาสาวพัสตลอดจนรัชกาลที่3 ช่วงเวลาที่ทรงอยู่ในสมณเพศทรงพระอุตสาหะศึกษาพระพุทธวจนะพระปริยัติธรรมจนแตกฉาน เสด็จจาริกไปนมัสการเจดียสถานที่รกร้างอยู่ในบ้านเมืองโบราณทรงพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีคือพระแท่นมนังศิลาและจารึกสุโขทัยสองหลัก ทรงภาคเพียรอ่านจนได้ความรู้เรื่องกรุงสุโขทัยและการประดิษฐ์อักษรไทยตัวเลขไทยซึ่งมีมานานกว่า700 ปี และสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งคือทรงมีโอกาสได้ทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง อีกทั้งยังทรงเอาพระทัยใส่ศึกษาภาษาต่างประเทศและศิลปะวิทยาการสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกตะวันตก โดยเฉพาะวิชาดาราศาสตร์ กล่าวได้ว่าการซึ่งทรงภาคเพียรเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างรอบด้านตลอด 27 ปีที่ทรงครองผ้ากาสาวพัสตร์นั้นเป็นคุณยิ่งแก่บ้านเมือง เมื่อทรงรับพระราชภาระเสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2394 ทรงเริ่มรัชสมัยด้วยการนำสยามประเทศเข้าสู่สังคมยุคใหม่ด้วยความพร้อมทั้งบุคคลและวิชาความรู้ ดังที่หนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์ ลงข่าวการเสด็จขึ้นครองราชย์ของคิงมงกุฎคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้ความหวังอันยิ่งใหญ่แก่ประชาชนชาวสยามและเป็นที่น่าสนใจแก่ประเทศชาติภายนอก เมื่อรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวดอยู่ตลอดรัชกาล ได้ทรงพระอุตสาหะเสด็จธุดงค์ขึ้นไปเมืองเหนือ ได้ทรงทราบตระหนักแก่พระราชหฤทัยว่าการที่เสด็จไปประพาสถึงเมืองไกลเช่นนั้นได้ทรงรู้กิจสุขทุกข์ของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เป็นประโยชน์แก่การปกครองพระราชอาณาจักรอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นต่อมา เมื่อได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ จึงทรงเอาเป็นพระราชธุระเสด็จประพาสตามหัวเมืองใหญ่น้อยเนืองๆจนตลอดรัชกาล พระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี้เป็นจริงอย่างยิ่งเพราะช่วงรัชสมัย 17 ปีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของราษฎรตามความที่โปรดให้ประกาศว่า แต่ก่อนเล่าลือว่าในหลวงย่อมอยู่ในกำแพงขังมีเวลาจะได้ออกประพาสปีละครั้งแต่หน้าฤดูกฐิน ครั้งนั้นได้เสด็จไปถึงหัวเมืองใกล้ไกลเช่นนครปฐมเหนือสุดถึงเมืองพิษณุโลกตะวันตกถึงเมืองราชบุรีเพชรบุรี กาญจนบุรี ส่วนทางทะเลนั้นเสด็จไปถึงหัวเมืองชายทะเลด้านตะวันออก หัวเมืองตะวันตก ไกลสุดถึงหัวเมืองปักใต้ที่สงขลาและเมืองปัตตานี พระราชกรณียกิจเนื่องด้วยการเสด็จประพาสนั้นโปรดการเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลที่กรุงเก่าเป็นนิจ ถวายผ้าพระกฐินบ้างทรงบูรณปฏิสังขรณ์พระอารามเก่าบ้าง วัดร้างแต่ครั้งเสียกรุงจึงมีพระสงฆ์จำพรรษาราษฎรชาวเมืองก็กลับมาอยู่อาศัยทำให้บ้านเมืองไม่รกร้างว่างเปล่าอีกต่อไป นอกจากทอดพระเนตรภูมิประเทศถิ่นฐานชุมชนบ้านเรือนของราษฎรแล้ว ปัญหาการปักปันเขตแดนตามหลักวิชาการของชาติตะวันตกซึ่งใช้แม่น้ำภูเขาเป็นแนวเขต ทรงคาดการว่า อาจเป็นปัญหาด้านความมั่นคงเพราะมีความไม่แน่ชัดจึงเสด็จไปหัวเมืองตะวันตกถึงเมืองกาญจนบุรีในปี 2407 เพื่อดูความพรักพร้อมหากมีเหตุคับขันเกิดขึ้น ครั้งนี้ก็ถ้าจะมานมัสการพระก็ไปพระแท่นแต่ที่แท้ก็ประสงค์จะดูที่ต่างๆและจะหัดซ้อมเดินทางบกไว้ให้ข้าราชการทุกตำแหน่งเข้าใจในการที่จะใช้ช้างใช้ม้าใช้รถ และบทหัดทหารเดินพอเป็นธรรมเนียม รู้จักไว้เมื่อต้องการการสำคัญเมื่อใดก็จะเรียกได้สั่งได้ทำให้ง่ายให้คล่อง พระราชนิยมการเสด็จประพาสหัวเมืองนี้ ยังเป็นที่มาของการสร้างพระราชวังสำหรับเสด็จแปรพระราชฐานด้วยเช่น พระราชวังท้ายพิกุลที่พระพุทธบาทสระบุรีพระราชวังที่ลพบุรีโปรดให้บูรณะพระที่นั่งเก่า ครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทำพระที่นั่งใหม่ มีพระที่นั่งพิมานมงกุฎเป็นพระวิมาน พระที่นั่งสุทธิวินิจฉัยเป็นท้องพระโรงพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชนิเวศ วังจันทร์เกษมที่พระนครศรีอยุธยาโปรดให้บูรณะวังขึ้นใหม่มีท้องพระโรงพระที่นั่งฝ่ายหน้าพระตำหนักเรือนหลวงของฝ่ายในและหอดูดาว พระราชทานนามว่าพระราชวังจันทร์เกษม ส่วนพระนครคีรีที่เมืองเพชรบุรีเป็นพระราชวังบนเขา โปรดเสด็จไปประทับแรมเป็นประจำทุกปีด้วยทรงคุ้นเคยกับชาวเมืองเพชรมาแต่ทรงผนวดเพราะเป็นที่ประทับสบายและอากาศดี การเสด็จประพาสหัวเมืองได้เป็นแบบอย่างแก่พระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อๆมา ทุกวันนี้บ้านเมืองก็เจริญขึ้นผู้คนก็มากกว่าเมื่อแรกสร้างกรุงหลายเท่า ด้วยพระราชดำริเช่นนี้ช่วงเวลา 17 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้ขุดคลองตัดถนนให้ราษฎรไปมาค้าขายโดยสะดวกขึ้นทั้งในพระนครและหัวเมือง เช่น คลองผดุงกรุงเกษมเป็นทั้งคูเมืองพระนครชั้นนอก และเส้นทางให้เรือบรรทุกสินค้าเข้ามาขายตลอดลำคลอง จากริมวัดแก้วแจ่มฟ้าเรื่อยไปจนถึงริมวัดเทวราชกุญชร คลองถนนตรงขุดตามคำร้องขอของพวกกงสุลในห้างต่างประเทศ จากคลองผดุงกรุงเกษมตรงไปหัวลำโพงไปถึงคลองพระโขนง ส่วนคลองในหัวเมืองมุ่งไปทางหัวเมืองด้านตะวันตกเป็นหลัก เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรไปตั้งถิ่นฐานทำการเพาะปลูกและทำอุตสาหกรรมน้ำตาลกันอย่างกว้างขวาง เช่น คลองขุดจากแม่น้ำอ้อมที่ริมวัดชัยพฤกษ์มาลาไปออกแม่น้ำนครชัยศรีพระราชทานชื่อว่าคลองมหาสวัสดิ์ ริมคลองสร้างศาลาให้ผู้ผ่านไปมาพักอาศัยทุกๆ100เส้น บางศาลาเขียนตำรายารักษาโรคติดไว้เป็นการกุศล จึงเรียกกันว่าศาลายา ส่วนศาลาที่สร้างอุทิศกุศลในการปลงศพ เรียกกันว่าศาลาธรรมศพ คนชั้นหลังเห็นว่าไม่เป็นมงคลจึงเปลี่ยนเป็นศาลาธรรมศพ คลองนี้เป็นเส้นทางไปยังพระปฐมเจดีย์ เริ่มจากตำบลท่านาไปถึงพระราชวังปฐมนคร สิ้นสุดทางที่วัดพระงามพระราชทานนามว่าคลองเจดีย์บูชา ส่วนคลองขุดแยกจากคลองบางกอกใหญ่ริมวัดปากน้ำไปถึงแม่น้ำเมืองนครชัยศรี มีชื่อตามที่ใช้ภาษีฝิ่นเป็นค่าจ้างขุดคลองว่า คลองภาษีเจริญ อีกสายหนึ่ง ขุดจากแม่น้ำนครชัยศรีไปออกแม่น้ำแม่กลองเมืองราชบุรีที่ตำบลบางนกแขวก แล้วเสร็จตอนปลายรัชกาล พระราชทานนามไว้ว่าคลองดำเนินสะดวก ส่วนถนนซึ่งเป็นทางคมนาคมอย่างใหม่โปรดให้ตัดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ชุมชนชานพระนครได้ใช้ประโยชน์ทั่วกัน เพราะ ทรงพระราชดำริเห็นว่า พวกยุโรปเข้ามาอยู่ในกรุงมากขึ้นทุกปีทุกปี ด้วยประเทศบ้านเมืองเขา มีถนนหนทางก็เรียบรื่น สะอาดไปทุกบ้านทุกเมือง บ้านเมืองของเรามีแต่รกเรี้ยว หนทางเป็นตรอกเล็กซอกน้อย หนทางใหญ่ก็เปรอะเปื้อน ไม่เป็นที่เจริญตา ดูเป็นที่อัปยศแก่ชาวนานาประเทศ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำทางต่อถนน ถนนตามพระราชดำรินี้พระราชทานว่า ถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมืองและถนนเฟื่องนคร เชื่อกันว่า ทำพร้อมกันแต่ลงมือสร้างทีละตอน เมื่อแล้วเสร็จเป็นที่พอพระราชหฤทัยมาก โปรดให้มีการฉลอง มีงานมหรสพหน้าพระที่นั่งชัยชุมพล แล้วเสด็จประพาสถนนที่สร้างใหม่ทุกสาย จนถึงวันนี้ลำคลองถนนสายต่างๆทั้งในพระนครและหัวเมืองที่โปรดให้ขุดและตัดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีอายุกว่า100 ปีแล้ว แต่ยังคงอำนวยประโยชน์ในการสัญจรโดยสะดวก สมกับความหมายอันเป็นมงคลนามที่พระราชทานไว้ทุกประการ ราชการซึ่งมีในรัชกาลที่ 4 นี้ เป็นการสุขุมต้องทรงตริตรองโดยพระปรีชาญาณและโดยพระอุตสาหะอันยิ่งใหญ่มิได้หยุดหย่อน ความในเทศนาพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนี้ เป็นที่ประจักษ์ชัดถึงความสำเร็จของพระบรมราโชบายในการปกครองให้เกิดความเป็นเอกภาพภายใน การป้องกันภัยจากภายนอก และปกป้องอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน เอกภาพในการปกครองที่ทรงเอาพระทัยใส่แต่แรกเสด็จครองราชย์คือ ทรงสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่เจ้านาย ด้วยการยกย่องให้มีพระเกียรติยศตามประเพณี จากนั้น จึงทรงมอบหมายหน้าที่ให้ช่วยกำกับดูแลต่างพระเนตรพระกรรณเช่น กรมหลวงวงศาธิราชสนิท กำกับราชการมหาดไทย พระคลังสินค้าและเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน สมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลา กรมหมื่นปราบปรปักษ์ดูแลกรมวัง กรมพระคชบาล กรมสังฆการีธรรมการ ในส่วนข้าราชการก็มิได้ทรงละเลยทั้งข้าราชการในส่วนกลางและหัวเมือง ทรงตั้งขุนนางให้มีตำแหน่งหน้าที่สำคัญเช่น โปรดให้เจ้าพระยาพระคลังว่าที่สมุหพระกลาโหมเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ สำเร็จราชการทั่วทั้งพระราชอาณาจักร สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ เป็นสมุหนายกกำกับฝ่ายพลเรือนและหัวเมืองเหนือ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์กำกับฝ่ายกลาโหมหัวเมืองฝ่ายใต้และชายทะเล ทรงยกย่องผู้ครองเมืองประเทศราชขึ้นเป็นเจ้าหลายเมือง เช่น พระยาวิเชียรประการเมืองเชียงใหม่ เลื่อนเป็นพระเจ้ามโหตรประเทศ พระยาน่านเจ้าเมืองน่าน เลื่อนเป็นเจ้าอนันตวรฤทธิเดช พระยาละครเมืองนครลำปางเลื่อนเป็นเจ้าวรยานรังสีเป็นต้น ด้านการป้องกันภัยจากภายนอก แม้จะไม่ได้มีการทำศึกสงคราม เช่นที่เคยมีในสมัยต้นกรุง แต่ก็ไม่ได้ทรงละเลยการเตรียมพร้อม ทรงพระราชดำริว่า ป้อมที่เมืองสมุทรปราการ เมืองนครเขื่อนขันนั้น มีความมั่นคงอยู่บ้างแล้ว แต่ที่กรุงเทพมหานครยังหาเป็นที่มั่นคงจะสู้รบฆ่าศึกศัตรูอันจะเกิดขึ้นชั้นใน จึงโปรดให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูเมืองพระนคร โดยมีป้อมรายเรียงเป็นระยะระยะ ส่วนความพร้อมด้านกำลังพลนั้น มีพระราชดำริตั้งแต่ปีแรกในรัชกาลให้รวบรวมไพร่พลมาฝึกหัดการทหารให้เข้มแข็ง และโปรดให้จัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ให้เพียงพอที่จะรักษาพระนคร เช่น ปืนใหญ่และปืนประเภทต่างๆ รวมถึงเรือกำปั่นใบ เรือกลไฟ เรือกำปั่นรบกลไฟ และเรือกันโบ๊ท การปกครองราชการบ้านเมืองในแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ 4 จึงมีเอกภาพและมีความมั่นคงตลอด 17 ปีแห่งการครองราชย์เป็นรากฐานแห่งการปฏิรูปบ้านเมืองในรัชกาลต่อมา การลงนามในสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับสยาม เมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2398 ซึ่งมีเซอร์จอห์น บาวริง เป็นราชทูตของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย เข้ามาเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาเก่าที่เฮนรี่เบอร์นีทำไว้ในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นที่มาของการเรียกสนธิสัญญานี้ว่า สนธิสัญญาเบาริง ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจไทยครั้งใหญ่ เช่น เศรษฐกิจแบบพออย่างชีพ เปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจการตลาด หรือเศรษฐกิจการค้า เมื่อรัฐอนุญาตให้ส่งออกสินค้าต้องห้าม คือข้าว ได้โดยเสรี ยกเว้นปีที่ขาดแคลน โปรดให้ประกาศเตือนราษฎรรู้ล่วงหน้าเป็นระยะระยะ ให้ทราบถึงผลกระทบของการทำสนธิสัญญาฉบับนี้ โดยเฉพาะปัญหาข้าว เช่น ให้ซื้อข้าวไว้แต่เมื่อยังมีราคาถูก จะได้ขายมีกำไร เมื่อขายข้าวออกต่างประเทศ หรือหากปีใด ข้าวมีราคาสูงขึ้น ก็ให้เร่งซื้อไว้เสียก่อน จะได้มีเพียงพอบริโภค การอนุญาตให้ส่งข้าวออกได้นี้ ทำให้สยามเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก มีลูกค้าวานิชพากันเข้ามาค้าขายจำนวนมาก และเพื่อความคล่องตัวในการแลกเปลี่ยนซื้อขาย จึงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้เงินเหรียญนอกได้ ทรงพระราชดำริเห็นว่า เงินเข้ามาในบ้านในเมือง ก็มีคุณกับแผ่นดินเป็นอันมาก ด้วยราษฎรจะได้มั่งมีทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์ขึ้น ลูกค้าชาวยุโรปค้าขาย ถึงก็ได้ใช้เงินเหรียญกันทั่วไปแล้ว และที่กรุงเทพมหานครทุกวันนี้ ควรที่จะขอให้ใช้เงินเหรียญกันได้แล้ว ให้ประกาศลูกค้าพาณิชย์ราษฎรรู้จงทั่วว่าตามใจ จะใช้เงินเหรียญกันเทิน ในที่สุดมีพระราชดำริให้ผลิตเงินเหรียญขึ้นใช้เอง คณะราชทูตไทยที่เดินทางไปเจริญทางพระราชมัยตรีณราชสำนักอังกฤษในพุทธศักราช 2400 จึงได้รับพระราชหัตถเลขาทรงสำทับไปว่า ข้าพเจ้าจะใคร่ได้เครื่องมือที่จะทำเงินเหรียญตามอย่างตราไทยที่ให้อย่างไป ขอท่านทูตานุทูตจงเอาใจใส่ในการนี้ ภายในเวลา5 ปี ได้มีเหรียญกระสาบออกใช้พอเพียงหลายราคา ทั้งเงินเหรียญดีบุก ทองคำและทองแดง ด้านหนึ่ง เป็นตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ รูปพระมหาพิชัยมงกุฎ มีฉัตรเคียงสองข้าง อีกด้านหนึ่ง เป็นตราแผ่นดิน รูปจักรและรูปช้างอยู่ภายใน ที่รอบวงจักรมีข้อความบอกราคาของเหรียญ ระบบเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า และระบบเงินตราอย่างใหม่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เป็นมาตรฐานทัดเทียมกับนานาประเทศ มาจนทุกวันนี้